สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวนะครับที่ผมใช้งานตัว realme PAD mini ครับตั้งแต่มันวางจำหน่ายครับประมาณหลายเดือนนะครับผมในการใช้งานครับจอนี้ครับผมเป็นหน้าจอ 8.7 นิ้วครับพกง่ายครับผมแล้วก็ใช้งานได้คล่องมากครับคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยกับตัวนี้ครับ 4,999 บาทเพื่อนๆก็ลองไปหาดูครับว่าราคาตอนนี้เท่าไหร่แต่พี่ใช้งานในปี 2023 พี่รู้สึกว่าในการใช้งานคือมันดีจริง และพี่มารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในการใช้งานเดี๋ยวพี่จะรีวิวนะครับผมตามผู้ใช้จริงๆว่าพี่ใช้งานมาเป็นไงบ้างนะครับ ตัวนี้ผมเป็นแท็บเล็ตนะผมขนาดเล็กพกพาง่ายนะผมจากแบรนด์ Realme นะครับผู้ผลิตสมาร์ทโฟนนะครับผมชั้นนำของโลกเลยนะครับผมแล้วก็เอกลักษณ์ตัวนี้ครับผมเป็นราคาที่ ไม่แพงคุ้มค่าจริงๆเลยในการใช้งานครับแล้วก็ดีไซน์ครับมันเป็นดีไซน์ที่เหลี่ยมๆครับรู้สึกว่าในการพกพาน้ำหนักมันพอดีมือมากจับมือเดียวก็ได้ครับผมในการใช้งานนะและความบางของเครื่องครับ 7.6 มิลลิเมตรครับแบตเตอรี่ตัวนี้ครับผม 6,400 นะครับผมมิลลิแอมนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมรองรับ fast charge 18 วัตต์ผมสามารถใช้งานได้สูงสุดนะครับผมหลายชั่วโมงเลยถือว่าโอเคมาก แล้วก็ตัวนี้ครับผมมีการปลดล็อกนะครับผมหรือว่าการสแกนนะครับผมตัวเครื่องนะครับผมโดยใช้ใบหน้านะครับผมโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์รหัสได้นะครับผมในการใช้งานถือว่าโอเคครับผมชอบมากกับหน้าจอที่มันพอดีมือมากเลยครับในการใช้งานนะครับตัวนี้ไว้อ่านอีบุ๊กก็ถือว่าเพลินครับดูหนังดู YouTube ดู Netflix ก็ถือว่าโอเคมากในการใช้งานนะครับถือว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ผมมากเลยในการใช้งานนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมมีโหมดสบายตานะครับผมในการใช้งานถือว่าโอเคแล้วก็มี dark mode นะครับผมในการใช้ โหมดนะครับผมกลางคืนก็มีนะครับผมในการใช้งานแล้วก็ตอบโจทย์ผมมากเลยครับผมอันนี้ก็รองรับเป็น Wi-Fi นะผมตัวนี้รองรับเป็น Wi-Fi 5 แล้วก็ Wi-Fi นะผม 2.4 ก็รองรับถือว่าการรับ Wi-Fi คือโอเคมากเลยในการใช้งานกับตัวนี้นะครับนี่เลยครับ ผมว่าเป็นแท็บเล็ตที่ยังคุ้มราคาในปี 2023 อยู่นะครับผมในการใช้งานถือว่าความจำตัวนี้ผมแรมนะครับที่ผมใช้งานตอนนี้ก็คือตัวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยว่าแรมเท่าไหร่นะครับผมกับ Android เวอร์ชัน11 นะครับผมตัวนี้นี่ผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างมาดูที่เกี่ยวกับนี่ครับผมใช้ก็คือตัว Android เวอร์ชัน11 ครับกับแรม 4 GB ROM 6 GB ถือว่าโอเคมากเลยกับตัวนี้ครับเหลือๆครับแรมตัวนี้แต่ถ้าวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการที่ประเทศไทยก็แรม 3 นะครับผม ROM 32 GB เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับผมในการวางจำหน่ายแล้วก็หน่วยความจำครับมีไมโครนะครับผม SD card นะครับเพิ่มได้สูงสุด1เทราไบต์ครับเอาไว้จุเพลงจุหนังต่างๆถือว่าโอเคมากในการใช้งานพี่ใช้จริงๆนะครับผมในการพกพาถือว่าโอเคในการดู Google Map ก็ถือว่าเอาไปไว้ในรถนะครับก็ถือว่าโอเคครับในการตั้งนี่ครับมันจับง่ายครับมันเบามือจริงๆครับในการใช้งานดีจริงๆผมบอกเลยว่ามันดีจริงๆครับในการใช้งานกับตัวนี้พกพาง่ายครับและผมชอบมากครับข้อดีที่ผมเจอครับตั้งแต่ผมใช้งานมาของเจ้าตัวนี้คือเห็นไหมน้ำหนักครับกับ body เห็นไหมครับ body มันเป็นแบบ body มันดูเป็นอลูมิเนียมที่สวยงาม แล้วก็การดีไซน์ครับ เห็นไหมว่า Realme ครับ แล้วก็การดีไซน์ของกล้องรู้สึกว่ามันเป็นมินิมอลดีครับ และปุ่ม power และปุ่มกดเพิ่มเสียงลดเสียงถือว่าโอเคมาก และหน้าจอตัวนี้มันแข็งแรงดีมากครับ เห็นไหมครับพี่ชาจริงๆครับ มันก็ไม่มีรอยอะไรครับ ถือว่าโอเคมากเลยครับผมในการใช้งานนี้ ตรงนี้ครับก็จะเป็นนะครับผมตัว USB Type C ครับรองรับสูงสุดนะครับผมในการชาร์จคือ 18 วัตต์ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นลำโพงครับลำโพงเป็นลำโพงคู่ แล้วก็มีหูฟัง 3.5 ไม่ให้พีครับ เอาไว้เชื่อมต่อลำโพง เชื่อมต่อต่างๆครับ ถือว่ามันสุดจริงบอกเลยว่ากล้องครับ ถือว่ากล้องมันอาจจะไม่ได้ดี แต่มันก็ถือว่าพอใช้งานได้นะผมในการใช้งานครับทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังครับ ในการถ่ายวิดีโอถือว่าพอใช้งานได้เนาะไม่ถึงว่ากับดีมากแต่ถือว่าโอเคครับถือว่าแท็บเล็ตราคา rate นี้ถือว่าโอเคมากครับในการใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจริงครับผมชอบเครื่องมันนะข้อดีที่พี่เจออีกครับก็คือเครื่องมันบางและพกพาง่ายครับหยิบมาครับก็จับมือเดียวก็ได้ครับผมในการใช้งานบอกเลยว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับเห็นไหมว่าพี่จับมือเดียวก็ได้ครับผม ชอบมากชอบจริงๆครับ แล้วมันจะมีรุ่น 4G ครับ ราคาก็เพิ่มประมาณ 1,000 ก็ถือว่าโอเคนะ อันนี้พีใช้เครื่องนะครับที่มี 4G นะครับ ก็สามารถใส่ซิมได้ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม กล้องครับผมก็ถือว่ากล้องก็ให้พอใช้งานได้ แต่ก็ถ่ายในสมาร์ทโฟนดีกว่าครับ <laughs> ในการใช้งานนะครับ ผมถือว่าโอเค และอะแดปเตอร์ให้มาก็ถือว่า 18 วัตต์ครับ ในกล่องก็มี USB Type C มาให้เราถือว่าครบครับในการใช้งานถือว่าเหลือๆมากครับแบตเตอรี่จัดการดีครับ แบตอึดจริงบอกเลยว่าแบตอึดจริงในการใช้งานนะครับ ผมมองว่ามันก็โอเคนะเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็อัพเป็นเวอร์ชันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเรียวๆเลยว่ามันอัพเป็นเวอร์ชันไหนล่าสุด อันนี้ในปี 2023 นะครับ ให้ดูเลยว่าถ้าเผื่อเราจะอัปเดตนะครับเป็นเวอร์ชันเราอัพเป็นเวอร์ชันไหนได้นี่ จริงๆมันก็เป็นเวอร์ชันนะครับผมให้ดูเลย นี่ จริงๆมันก็เป็นเวอร์ชันที่เป็น patch ล่าสุดนะครับของเวอร์ชัน11 และพีใช้งานพีอัพล่าสุดแล้วแหละมันก็เป็นเวอร์ชัน11 นะครับผมในการใช้งานบอกเลยว่าสเปคถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานกับเจ้า Realme Pad Mini นะครับตัวนี้ใช้ CPU ผม Unisoc นะครับผม Tiger T616 เป็น Octa Core ครับผม GPU นะครับ G57 นะครับตัวนี้ และหน้าจอตัวนี้ครับเป็น 1340คูณ80 พิกเซลครับเป็นหน้าจอ LCD นะครับ เห็นไหมว่าสีสันคือ contrast คือดีมากครับในการใช้งานครับ Wi-Fi ก็รองรับที่ผมบอกนั่นแหละ 2.4 และ Wi-Fi 5 Bluetooth ก็ 5.0 ครับ มี GPS ในเครื่องครับ ถือว่าโอเคครับ น้ำหนักตัวนี้ครับ 372 กรัม ก็ถือว่าดีไซน์คือโอเคมากเลยครับ นี่ชอบมากกับดีไซน์พี่ใช้งานมาบอกเลยว่ามันโอเคครับในการใช้งานถือว่าโอเคมากมีหูฟัง 3.5 นั่นแหละที่พี่บอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆครับลำโพงนี่เสียงดังฟังชัดมากครับ บอกเลยว่า คุ้มจริงๆครับ คุ้มบอกเลยว่าคุ้ม น้ำหนักก็ตรงตามสเปคหัวชาร์จก็แถมมาให้ครับ เป็นหัวชาร์จที่เป็น Type A นะครับ แล้วก็สายชาร์จเป็น Type A to Type C ก็ถือว่าโอเคครับในการใช้งาน เดี๋ยวให้ดูกันว่าพีนะครับผมถ่ายรูปมาจริงๆนะ แล้วเห็นไหมว่าพีเอาไปใช้งานครับในการด้านการสอนการสอนเห็นไหมครับ พีลง PowerPoint พีลงต่างก็ถือว่าจัดการดีนะครับ ผมใช้งานที่ต่างๆครับ ดู Netflix นะครับผมทดสอบดู K Plus พีใช้งานในการโอนเงิน ถือว่า Shopee ในการ Shopee เล่นเกมต่างๆ ถือว่าโอเคครับ ROV ปรับอย่าปรับสูงสุดครับ ปรับกลางๆนะครับผม PUBG Mobile หรือว่า Apex Legends ครับ ปรับได้สูงสุดเลยนะครับผม Free Fire Map ถือว่าโอเคครับ ROV หรือว่าตัวนี้ครับ Netflix ก็มาดูว่ารองรับเป็น L ไหนครับนี่ครับ Netflix เป็น L1 ครับรองรับในการดู Netflix เป็น L1 ย้ำอีกครั้งเป็นแบบ High Def ถือว่าคมชัดแน่นอนครับในการดู Netflix ครับ นี่ครับในการใช้สีสันหน้าจอนะครับถือว่าตัว YouTube ครับผมจัดการหน้าจอถือว่าดีมากเลยครับพี่เอามาดูหนังฟังเพลง ถือว่ามันตอบโจทย์พีมากเลยครับผมในการใช้งานกับตัวนี้ CPU Octa Core ครับเล่นเกมทุกอย่างครับไหลลื่นดีนะครับผมตอนนี้ถือว่าโอเคมากนะในการใช้งานนะครับ ให้ดูกัน เลยพี่ช่างนะครับผมในการใช้ Office นะครับผมตัว 365 ถือว่าในการจัด Office 365 เห็นไหมว่าพี่จัดจริงๆนะครับผมในการใช้งานถือว่าในการจัด Office ในการใช้ Word ในการใช้ Microsoft Google Sheet หรือว่า <laughs> Microsoft Word Microsoft Excel หรือว่า PowerPoint ก็ถือว่าโอเค แต่ Google Sheet ก็เป็นของ Google นะไม่เกี่ยวกับ Microsoft เมื่อกี้พูดผิดขออภัยด้วยนะครับผมในการใช้งานนะครับตัวนี้ผมในการใช้งานนะครับผมถือว่าผมว่ามันโอเคนะในการใช้งานโหมดต่างๆครับสไลด์ลงมาก็ถือว่าตอบโจทย์ของพีครับในการใช้งานครับในโหมดต่างๆ ถือว่าจบครบแน่นอนครับกับตัวนี้ครับผมว่าในบรรดานะครับผมแท็บเล็ตราคา rate นี้นะครับผมใช้งานมาถือว่าโอเคครับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับเป็นแท็บเล็ตที่น่าสนใจครับถึงแม้ว่าในปี 2022 ครับเปิดตัวแต่ในปี 2023 ก็หาซื้อดูครับว่าราคามันอาจจะลงนะครับแต่ถือว่าโอเคโอเคมากๆเลยแหละบอกเลยว่ามันโอเคจริงๆในการใช้งานบอกเลยว่าสเปคเกินคุ้มกับราคาแน่นอนครับกับตัวนี้สำหรับวันนี้ครับผมตัวนี้ผมประสิทธิภาพก็เทียบเท่ากับ Snapdragon Series ประมาณ 6,000 ครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมในการสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ